ปาโทสวัสดีนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพี่น้องดูบรรยากาศ โอ้โหจะทานกินข้าวไหมเนาะลุงเด่นพาเพื่อนๆมากินข้าวอยู่ริมน้ำนี่ครับ ปาโทพี่น้องวันนี้จะทานได้กินข้าวหรือเปล่านี่โอ้โห มืดฟ้ามัวฝนมาวันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับเดี๋ยวสวัสดีเป็นทางการนะครับสวัสดีนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มี อยากจะกิน ยำปลาแซลมอนวันนี้นะแซลมอนสดๆแล้วก็มี หมึกศอกล้างมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วแช่เย็นมานะครับนี่หมึกสี่ตัว ที่แรกว่าจะไปย่างกินสวนครัวลุงเด่นครับก็ คิดถึงบรรยากาศใกล้ๆริมน้ำหน่อยเป็นบรรยากาศนะครับหมึกศอกสี่ตัว ทำน้ำจิ้มปลาร้าวันนี้ นี่ครับอุ้ย แต่ว่าเราก็จะย่างกับเตาเตาอบแรงดันนะสูตรที่ลุงเด่นไปเที่ยวทะเลบ่อยๆครับนี่ หมึกสี่ตัวครับนะ เวลาเรามีน้อยมากเพื่อนๆเพราะว่ามืดฟ้ามัวฝนมาอย่างแรงครับ ถ้ากินข้าวไม่ทันก็ไม่ว่ากันนะพี่น้องนะวันนี้นะนะครับ นี่ พริก ขี้หนู พริกแดง บดมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วปั่นมาจากบ้านนะครับแล้วก็มีกระเทียม อู้ เสียงลมหรือเสียงฝนน่ะโอ้เสียงดังดีขนาดเลย นี่พริกสวยๆเลยครับมาดูนี่อ่า นี่ครับ พริกแดงนะครับ ก็มีกระเทียม แป๊บเดียว เวลานี้ใช้เวลาไม่นานแต่ว่ากินกับฝนอย่างนี้ผมว่ามันได้ ได้อรรถรสดีนะเนี่ยกินกับฝนอย่างนี้เลยได้อรรถรสดี มาก่อนอื่นเลย อุ้ย เอาแบบโจ๊ะโจ๊ะหน่อยพี่น้องโจ๊ะโจ๊ะหน่อยครับ พริกแห้งกรอบๆฟังเสียง กรอบๆเลยใส่เข้าไป เผ็ดโจ๊ะโจ๊ะ ทันไม่ทันเอ่ย เป็นแต่เหมือนแต่ไม่ทันเนาะนะครับมะเขือเทศกำลังมาจากบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็หั่นมะเขือเทศใส่เข้าไป ตำแซลมอนครับพี่น้อง ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าว หวานหวานเผ็ดเผ็ด โอ้โรงเรียนจะทันได้กินไหมนะ ขอเวลา น่าจะน่าจะเวลาไม่ทันครับแต่ว่าก็จะอยู่จนถึงนาทีสุดท้าย นี่มะนาว แป้น จากหน้าบ้านโรงเรียนเลยนะครับตัวนี้ต้นที่อยู่หน้าบ้านโรงเรียนนะครับน้ำเยอะๆเลย บีบใส่ไปเลย ดูดูสีน้ำมะนาวอือหือ อือหือ นี่ ใส่มะนาวไปหนึ่งลูกเลยครับพืดก็ให้ เอ ขยะตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่ปลาร้าเข้าไป โอ้ นัวนัว ตามด้วยผงนัว หนึ่งช้อนชา พริกสด อันนี้เพิ่มความ จี๊ดจ๊าดสะเด็ดสะเดวแห้วใส่พริกสดเข้าไปอีกหนึ่งทัพพี เติมน้ำมะนาวเข้าไปครับเนี่ย ราดไปอย่างนี้เลยนะดูน้ำสีน้ำซุปมันครับอือหือเผ็ดเผ็ดเผ็ด ตามด้วยหอมแดง หอมแขกจีน หั่นพอดีคำเวลาเราจำกัดมากเลยครับพี่น้อง เขาก็มาหาปลากันนะนะครับวันนี้อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยดินดำที่เดิม ใกล้บ้านลุงเด่น ใส่หอมแดงลงไป แต่ว่าน้ำลายไหลครับ อ่ะเดี๋ยวลุงเด่นขอชิมหน่อย ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้ำตาลมันนี่หน่อย ชิมเองเลยนะครับวันนี้ อืม อืม แซ่บอยู่เด้ ทำมะนาวนิดนึง มันต้องออก เปรี้ยวๆ มะนาวอีกกีบหนึ่งพอดี อืม ท้าทายอำนาจ <laughs> ธรรมชาติท้าทายธรรมชาติมากครับวันนี้ เอาพี่น้องดู นี่ครับถึงเวลาครับราดเลยนะ อืมอืม เราเราเราด่วนมากวันนี้เพราะว่า นี่ น้ำปลาร้าแล้วเกลี่ยเกลี่ยอย่างนี้เลยครับ พี่น้องดู อืม สีสัน กินกับใบชะพูนะครับเคยไปกินที่เชียงใหม่ไปกินร้านโรงแรมฟูรามา เขาก็ เอ่อโอ้ยสาโคกนี้ไม่ต้องกิน สาโคกหาย ไม่ได้ตำแล้วล่ะตำโคกเดียวพอพี่น้อง เนี่ยธรรมชาติครับ เวลาเรามีน้อยมาก โรงเรียนว่าจะอบหมึกเนี่ยใส่กับหม้ออบแรงดันเนี่ยครับไม่รู้จะทานหรือเปล่าเดี๋ยวนะ นี่เอาวางข้างล่างเลยพี่น้อง อ่ะเราต้องรีบกิน นี่ เดี๋ยวชิมก่อน อ๋อโถ น่ากินนะอ่ะกล้องมาดูนิดนึงนะครับนี่ นี่ครับ นี่เลยนะ น้ำปลาร้านัวๆครับ เจอกับพริกไปสองชนิดใส่พริกแห้งก็เผ็ด แสบเผ็ดจี๊ดเลย อืม นมแดง หวานเลยครับ หวาน คือมันเป็นส่วนของท้องรากทรายนะมั้งเนี่ย เตรียมใบชะพูมาเมื่อลองกินดู ใบชะพูกับปลาแซลมอนเข้ากันนะครับ หอมเลย โอ้อร่อยอ่ะ ครับห่ออย่างนี้เลยนะแล้วก็พันอย่างนี้เลย ใส่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนถ้าไม่มาจะย่างปลาหมึก อืม มัน ลมมันแรงมากเมื่อกี้ใบลุงเด่นหายไปหลายใบเลย ครับ ห่อกับใบชะพูนี่ครับ ห่อเดิมนะพี่น้องนะเดี๋ยว น้ำจิ้มก็อย่าไปเอาทิ้งนะครับน้ำพวกนี้นะลุงเด่นจะกินหมึก แล้วก็เอาจิ้มน้ำจิ้มนี่ครับโดยที่ไม่ต้องทำน้ำจิ้ม ใครมีแซลมอนเรามากินดู อืม ได้เรื่องเลย ปลาร้าต้มสุกเนี่ยครับมันเข้ากับ เขาเรียกว่าอะไรเดียว มันเข้ากันกับปลาแซลมอนครับเดี๋ยวแต่งจานให้หน่อยหนึ่งอ่ะ ใบชะพูสดๆจากที่บ้านครับ ลมแรงพี่น้อง แต่งจานให้มันดูดีหน่อยนะ ที่ไปกินที่โรงแรมฟูรามาเขาใส่ เขาใส่ น้ำพริกเผา นะครับโอ้ไปแล้วไปแล้วใบมะกรูดต้นโรงเรียน เป็นตะกินยากกินเย็นเนาะโรงเรียนเนาะ กิน <laughs> ฝนจะมามันก็มาไวมากเอาอย่างนี้เลยดีกว่าเนี่ยท้องรากทราย มาไหมไม่มาจะจุดเตาแก๊สแล้วนะ มีคนมาดำน้ำยิงปลาด้วยเมื่อกี้ ผมหิวอยู่เลยผมขอ เซต เซตระบบแป๊บหนึ่งครับนะ เซตระบบร่างกาย ผลมาก็ไม่กลัวครับเพราะว่าหิว อืม มันดีครับ อร่อย อ๋ออย่างนี้เลย ทันอยู่ทันอยู่ ไม่น่าจะมาทางนี้หรือเปล่า มาทางนี้เลยลม วันนี้ดูพยากรณ์อากาศฝนจะตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ ยำใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเนาะ แซ่บดูอร่อยนัว นอกจากฝนจะจะมี กล้องแค่นิดนึงนอกจากจะมีฝนนะ ยังมีของฟ้าด้วยครับ เดี๋ยวว่าวิวสวยมากแต่ว่ามืดมาอย่างใหญ่เลยอืม มาตรงนี้แหละครับสงสัยไม่ทันเดี๋ยวไปกินต่อที่สวนแล้วกันเนาะก็ เก็บบรรยากาศนิดนึงครับเดี๋ยวเราน่าจะต้องย้ายสำมะโนครัวครับพี่น้องมาไวมากไปไปเก็บเลยครับไม่ทันแน่นอน มาอย่างเร็วเลย โอ้โหฟ้าร้องฟ้าร้อง ไปไป พี่น้องไป เดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้มืออ่างเก็บน้ำห้วยดินดำอีกรอบหนึ่งครับวันนี้รู้สึกจะไม่ไหว ฟ้าแรงมากเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวเก็บในรถเลยครับเนี่ยเดี๋ยวไปกินต่อที่ หาสถานที่ขับรถไปไหนถ้ามัน เอ่อไม่มีฝนจัดตอนนั้นต่อครับลุงเด่นกำลังหิวไปไปเก็บของแป๊บนึงครับกำลังกินข้าวอร่อยเลยนะครับพี่น้อง <laughs> มาแล้วครับมาใกล้ๆเราเนี่ยตอนนี้ก็เม็ดฝนลงแล้วครับก็ย้ายก่อนดีกว่านะอันตรายด้วยฟ้าใหม่ครับ ไปครับไปหาที่กินข้าวกันต่อพี่น้องบรรยากาศกำลังดีมานะครับผมตอนนี้ก็ กลับมาถึงสวนครัวลุงเด่นนะครับพี่น้องดูบรรยากาศเมื่อกี้เราไปกินอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยดินดำซึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยดินดำอยู่หลังหลังดอยลูกนั้นเองครับก็ บรรยากาศดี เดี๋ยวเราก็จะมากินหมึกต่อ ตอนนี้มาอยู่สวนครัวลุงเด่นแล้วฝนตกก็ไม่หนีนะครับวันนี้ อืม เนี่ยหม้อ แฮปปี้คอล ใช้ดีมากกิน หมึกย่างหมึกย่างกุ้งนะครับ อยู่สวนครัวโรงเรียนยังไงก็ไม่หนีแล้วตอนนี้ฝนมาแล้วพอดีเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราย่างกันเลย ใช้เวลามาไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ขับรถไปเนี่ยมีทนมีเส้นถนนลัดกลางทุ่งนาเนี่ยออกบ้านนู่นเลย อร่อยเดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวจะย่างมือกิน ลุงเด่นลืมเคียงกันแล้ว นี่แหละเราใช้มือหั่นเลย ครัวบ้านทุ่งครับ มือซอกมือพวกนี้นะ แล้วมันแล้วแล้วก็ เอากินกับไอ้ ผัดไข่เค็มอร่อยครับเนี่ย แต่ผมไม่ได้เอา นี่มันออกนะเมื่อกี้คือ ถ้าออกเวลาเราไปถ่ายรูปเนี่ยมันจะ ตัวมันจะงอ เนี่ยถ้าอย่างนี้มันจะมีกระดองหลังเขานี่นะครับ ย่างกิน กระดองหลังมัน มันออกไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวหั่นเลย หม้อหม้อพวกนี้ย่างแห้งเลยนะครับ ป่า ไปอยู่นู่นลมแรงครับเหมือนฝนจะตก แต่มาอยู่ที่นี่ ไม่มีลมครับพี่น้องแต่ว่าฝนตก โอ้ เอายังไงเนาะ เดี๋ยวเป็นไข้มานี่ เขาระแวงกันตายพอดีนะช่วงนี้ห้ามเป็นไข้เป็นไม่สบายนะครับช่วงนี้ ถ้าไม่สบายขึ้นมาเมื่อไหร่นี่ อันตรายครับ นี่ก็ หมึกสองสองตัวนะครับย่างเสร็จโรงเรียนก็จะกินกับน้ำจิ้มปลาร้านัวๆโรงเรียนเนี่ยนะครับหม้อพวกนี้มันอบความร้อนนะครับเนี่ยใส่เข้าไปแป๊บเดียว อืม ครับ นี่ ใช้เตาแก๊สนะครับกินอยู่สวนยังไงครับบรรยากาศปิดเลยเนาะ อ่าก็ ปิดไว้ประมาณสัก สามารถเปิดเช็คดูได้ว่ามันสุกหรือไม่สุกนะครับแต่พี่น้องฝนมาอีกแล้วทำไงดี อย่าบอกว่าวันนี้ลุงเด่นจะได้กินข้าวสามที่นะ ไม่น่าจะเชื่อกินนี่แหละยังไงก็ไม่หนี ตกก็อาจจะตกมาอยู่แต่มันมืดมาทุกด้านเลยครับวิวข้างหน้าผมเนี่ยสวยมากเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับพี่น้องวิวข้างหน้าของโรงเรียนที่โรงเรียนนั่งนะครับก็อยากกลับมาเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับพระอาทิตย์ยังอยู่ นู่นอยู่เลยครับเนี่ยตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่านะครับ พระอาทิตย์จะตกประมาณสักสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่ บรรยากาศงี้เลยครับอ่า เดี๋ยวรอมือเราสุกแป๊บนึงกินข้าวด้วยกันครับเนี่ยผมไปอยู่ที่แสงสีส้มนั่นนะครับโอ้มีลุงกินน้ำด้วยครับวันนี้พี่น้องดู โอ้สวยครับ นี่นะครับอ่าแต่ ถ้าไม่หนีนี่ก็ เวลาไม่สบายมา ลำบากนะเป็นไข้นี่ช่วงนี้เป็นไข้นี่อันตรายนะครับคือ ต้อง save ตัวเองดีๆถ้าเป็นไข้ขึ้นมานี่ไปหาหมอหาหมอนี่ จากไข้หวัดก็จะอาจเป็นไข้อย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แต่ว่ามันก็แดดดีอยู่นะอ่ะเดี๋ยวรอมือเราสุกแป๊บนึงครับอ่ะชมบรรยากาศ อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับ โอ้โหเพื่อนๆดูบรรยากาศครับตอนเย็นๆที่เวียงเชียงรุ้งนะครับ แสงกำลังสวยพระอาทิตย์กำลังตกดินครับฝนก็มาเราไม่กลัวครับ นี่มีร่มมากางแล้วครับตอนนี้พี่น้องดูครับบรรยากาศมันอาจจะ มันอาจจะมาแป๊บเดียวเนาะนะครับบรรยากาศดีดีนี่ครับหม้อนี่กำลัง กำลังร้อนนะครับเห็นไหมปุดปัดปุดปัดนะครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องวันนี้เรา ใช้ร่ม ก็ยังไงก็ไม่หนีครับวันนี้แสงเริ่มมานะครับเริ่มดีนะครับบรรยากาศข้างหลัง พี่น้องดูหมึกศอกตัวขนาดนี้นะครับนี่ยาวเป็นศอกครับเขาเรียกว่าหมึกศอก นี่ อันนี้ของคนไทยทั่วไป เจอความร้อนวิ่งไปเอาร่มโดนมดตะนอยต่อยมืออีกตอนนี้ครับมือพอง <laughs> มดตะนอยมันอยู่ในไม้ เดี๋ยวให้ดู แต่เอา <laughs> ดู จากหนึ่งศอก เหลืออยู่หนึ่งคืบครับ โอ้แต่หอมมาก อืม อุ้ยสุกสุกดีมากเลยอะครับ หม้ออบแรงดันโอ้ อาจจะสุกเกินไปหน่อยนะเนี่ย นี่ครับ จากหมึกหนึ่งศอกครับเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งคืบเอง แต่วันเนื้อมันเซ็ตตัวมันหดตัวเข้าไป ครับแล้วนี่ พริกมาลุงเด่นจะจัดแบบเข้มข้นเลยทีนี้ครับ จัดแบบเข้มข้นเลยพริก นี่ใส่ไปเลยนี่ใส่พริกนี้เลยครับนี่จะได้เห็นแบบ สะใจเอา เติมพริกไปหมดเลย เมื่อกี้กินแล้ว เก็บบรรยากาศมันดีมาก ข้างหน้าผมนี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับกำลังสวยแล้วก็ ชิมอีกทีนึงนี่กล้องมันดูให้ผมนิดนึงกินอย่างนี้เลยนะ นี่ครับเอาแบบพริกแบบทะลักอย่างนี้เลยนะ มา ผมอยากร้องไห้ตอนเย็นครับพี่น้อง นี่ จำจำเข้าไปผมอยากร้องไห้ตอนเย็น คลิปนี้ถ้าลุงเด่นร้องไห้ทุกคน อย่าดราม่านะครับ อ่าชิมดู อืม หวาน เผ็ด อืม แต่อร่อยมาก อืม อ่ะหมึก อ่ะหัวมัน หั่นเลยครับพี่พี่น้องหั่นเลย อืม มีดนี่ดูด ดูดหมึกมากเลยครับ โอ้ย ร้อนๆเลยอืม หมึกนี่มันต้องเอาไปรวมกับน้ำจิ้มแค่เอามาจิ้มพอ จิ้มแค่นี้พอครับ ฟังเสียง นกกำลังจะเข้ารัง อืม ใบชะพูมาทางนี้ กรอบดีครับ อืมอร่อย น้ำปลาร้าได้ แซลมอนเผ็ดๆ เริ่มเผ็ดแล้วครับอยากจะร้องไห้แล้ว อืม ฟังเสียงฟ้าร้อง บรรยากาศดีมากครับ จิ้มกับน้ำปลาร้าเข้าไปเลย เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะครับแต่ว่ามันเพิ่ม ความนัวของ ปลาร้าเข้าไป อืม แซ่บไล่ หลวงพระบาง ลองเอา แซลมอน พันกับ หมึกดู ชุบน้ำจิ้มเยอะๆคือ เราไม่ได้ใส่น้ำยำไม่ได้ใส่น้ำปลาใส่พวกนั้นเข้าไป ความนัวของน้ำปลาพวกนี้มันยังมันเสมอต้นเสมอปลายครับถ้าเป็นน้ำปลา หรือว่าหลายๆอย่างเข้าไปเนี่ย ใส่หอมหัวใหญ่ใส่อะไรเยอะไปเนี่ยมันก็จะจืดลงอันนี้อันนี้ยังถือว่าเข้มข้นเหมือนเดิมเลยนะครับชิมดู อืม อืม เจอความมันของปลาแซลมอนนี่น้ำลาย น้ำลายมันแตกมันทั่วลิ้นนะครับ ทะลักเลย โอ้บรรยากาศดี ข้างหน้าก็วิวสวย แซ่บน้องกันพี่น้องเด้อมาเด้อ นี่โอ้เข้าท่าครับกินแซลมอนใส่ ใส่หมึก ครับ นะ ส่วนโอโทโร่นะครับเนี่ยโอทาโร่นั่นเนี่ยเป็น ท้องล่างซ้ายครับ อืม หมึกจะกรอบ นี่ก็นุ่มๆหวานๆมันๆ อร่อยครับ ได้บรรยากาศ วิวข้างหลังยังสวยอยู่ไหมโอ้ยสวยอยู่ เมื่อกี้เห็นลุงลุงกินน้ำหายไปละ อร่อยถูกใจครับกินแบบนี้ นี่ ขนาดไม่ได้กินต่อเนื่องนะเนี่ย พวกนี้อันใหญ่ๆนะใส่หมดเลยอ่ะ ครับ เผ็ดๆอยากร้องไห้แล้ว ร้องไห้กับพริกนะครับ อืมนี่กล้องดูนิดนึงนี่ คำโตๆอย่างนี้เลยครับ ครับ อืมมาอร่อย ลืมกินหมึกอันนี้ อืมเด้งครับ ผักแคก้นเหนือนี่กินกับ ตำมะม่วง ตำมะม่วงตำบะโอครับ กินกับซีฟู้ดไม่น่าเกลียดเนาะ อืม มันมันหอมๆไปอีกแบบนึงครับ วิวข้างหน้าตอนนี้สวยมาก ที่จริงว่าเมื่อกี้ถ้าฝนตกหนักนี่ จะเข้าไปผัด หมึก หมึกเนี่ยคนขายบอก พี่ลองเอาไปผัดใส่ไข่เค็มนะจะอร่อยมากเนี่ยคนขายแนะนำมาครับก็เลยว่า ถ้าฝนมันตกหนักก็จะไปกินต่อที่บ้านแต่ว่า ฝนมัน ดูแล้วมันมีมันมีทางจะหยุดอยู่ก็เลยนี่งูมือลุงเด่นบวมครับ อืมงง งจะนอน บวมเลย อืมครับ อืมออกมาโอ้เยอะเลย อร่อยครับนั่งกินกันแป๊บหนึ่ง
สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนลุงเด่นก็ขอตัวไปก่อนนะครับก็คือบรรยากาศ อยู่สวนก็นั่งใต้ร่มก็ไม่หนีจริงๆตอนนี้ฝนมาอีกแล้วครับแต่ว่าก็มีความสุขดีนะครับก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับก็ เหลือนิดหน่อยๆก็นั่งกินกันไปนะครับ โอ้ อย่าบอกพรุ่งนี้จะเป็นหวัด <laughs> อย่าบอกพรุ่งนี้จะไม่สบายนะครับ จมูกตันแล้วไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเด่นด้วยนะครับไปแล้วครับลุงเด่นขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ้าววิวสวย วิวสวยสวยพี่น้องเห็นไหม ข้างหลัง background ดีครับอากาศดีไปแล้วนะครับ
ลมเย็นเราก็มาลงครัว ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว